อ่ะเอามาเอามามา เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว อ่ะก้าวมาก้าวมาก้าวมาก้าวขาตามมาอ่ะเร็ว เอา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 อยากกัดอยากกัด <laughs> อยากกัดอยากกัดเก่งมากเลย เก่งมากๆเลยลูกเออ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 อ่ะตามมาตามมาตามมานี่ตามมา ตามมาเร็ว ก้าวขาก้าวขาตาม ก้าวขาตาม ก้าวขาตามมา ขาเหยียบพื้นเหยียบพื้นตามมาเร็วๆขาเหยียบพื้นเหยียบพื้นแล้วลูก เหยียบพื้นเหยียบพื้นนี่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 เหยียบพื้นมา อืม อืม จะงำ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  <laughs> จะงำอย่างเดียวจะงำอย่างเดียวมือก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วนะคะนี่นี่มือเกี่ยวขึ้นมา เพื่ออยากจะจับของนะคะดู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 เขาอยากจับของนะอ่ะลองจับของดูลูกอาจจะจับของดู อ่ะจับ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 อืมจับลูกจับจับโอ้จับได้แล้วจับได้แล้วดีใจจังเลย เคยจับของแล้วนะ พิเศษไม่เคยจับของได้จับได้แล้วเนี่ย จับได้แล้วเออ งำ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  <laughs> จินตนาการว่าลูกจับของได้ <laughs> ให้เขาดีใจนะคะเขาจับของได้นะคะ มาเอามาไหมมาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมมาไหมอ่ะเต็งเต็งเต็งอ่ะเต็งเต็งเต็ง อ่ะตามมาเลย ตามมาเลยโอ้ยเขาแบบไม่ย่อท้อเลยนะคะ เขาไม่ย่อท้อเลยเขาเขาตั้งใจมากเลยนะ เนี่ยดูหูชันเลยนะคะตั้งใจมาก ตั้งใจมากอยากเล่นของเล่นไง อยากเล่นของเล่นไงตั้งใจจริงๆเลย เนี่ย ความพยายามมากเลยนะคะ เนี่ยเขาอยากเล่นของเล่น อืม อืมอยากเล่นของเล่นดูดูดูก้าวขาดูก้าวขา ก้าวขามองตามนะคะ มองตามก้าวขาก้าวขาเดินมาลูกล้อรถจะได้เลื่อยมันตามด้วยเร็ว อ่ะเร็วเร็วก้าวขา อ่าก้าวขาโอ้ ดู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 ความพยายามของเขานะคะ ดูความพยายามของวิเศษนะ อืม เก่งมากลูกเก่งมากๆข้าวใหม่ก็ลุ้นอยู่ตลอดเลย อืมเอาเอาเอานี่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 ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ก้าวขามาด้วยลูกก้าวขามาด้วยมามา มา ก้าวขามาด้วยนะ ก้าวขาเดินมาด้วยนะเดี๋ยวหน่อยหนูก็เดินได้ แค่นี้เองวิเศษเก่งอยู่แล้ว เนี่ยทรงตัวได้ดีมากเลยขาหลังก็เหยียบพื้นได้ดีมากเลย ทรงตัวได้นานด้วยนะคะนานมากเลย นานมากๆเลยอ่ะแม่ห้อยไว้ตรงนี้นะห้อยไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผูกไว้ตรงนี้ให้เอาไหม เอาไหม ผูกไว้ตรงนี้ให้นะ อ่าจะได้เล่นนะเดี๋ยวเอามือยกขึ้นมาเล่นนะ นี่เดี๋ยวผูกไว้ให้ผูกให้แบบนี้นะ เออเอาก้าวก้าวมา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 แม่ค่อยๆล้อลากล้อให้ ก้าวมา อืมเก่งมากๆเก่งมากๆได้เท่านี้ก็ดีแล้วแหละ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลูกนะ ค่อยเป็นค่อยไป นี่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 พอได้ของเล่นเนี่ยยกขายกขาขึ้นมาเลยทันที เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากเล่นมากอยากเล่นมาก เออค่อยเป็นค่อยไปลูกเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ เดี๋ยวก็ทำได้เออ มีการยกมือขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวก็ทำได้ลูกเดี๋ยวก็ทำได้ เก่งมากเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยครับ เอาเท่านี้ก่อนนะลูกวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะอ่าวันนี้เอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำใหม่รอบเย็นทำใหม่นะลูกนะ รอบนี้ทำเท่านี้ก่อนรอบเย็นทำใหม่นะครับ